จาก พระสถึง 400,000 นะครับเป็น2 ล้านถ้วนนะครับ แต่น้ำ2 ล้านเนี่ย คนเช็คถึงวันนี้ น้ำจากพระปงกับพระสมงเนี่ยมันไม่ขึ้นเลยระดับน้ำที่เขาบอกเขาปล่อยเนี่ยผมถามทางสำนักเขายังไม่ให้คำตอบแต่น้ำรินเนี่ยขึ้นบ้างน้ำขึ้นจาก
ที่กบินขึ้นบ้าง
ไอ้แม่ที่น้ำจากของพระปงเนี่ย ไอ้แม่ไอ้ห้วยสมงเนี่ยน้ำขึ้นบ้าง
ขึ้นบ้าง
ขึ้นบ้างเป็นตอนเนี้ย วัดเมื่อเช้าเนี่ย 4.6 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับก็คูณด้วย 86,400 ก็เป็นประมาณ 12 ล้านเศษๆแต่น้ำจาก ของพระปงเนี่ยไม่ขึ้นเลยเนื่องจากว่าพระปงเนี่ยมันไกลแล้วก็เขาจะมีฝาย ที่ตามแม่น้ำตามคลองเขามีฝายขนาดใหญ่กั้นอยู่ผมก็ถามว่าแต่ยังไม่ได้คำตอบว่าทำไมไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย รับรองว่าถ้าเป็นอย่างเนี้ย น้ำ ความเค็มเนี่ยไม่มีโอกาสลดผมพูดตรงๆในฐานะชลประทานอยู่เนี่ยไม่มีโอกาสลดนะครับเพราะดังนั้นวันจันทร์เนี่ยเราต้องสรุปวันนี้ที่มาประชุมเนี่ยต้องสรุปว่าที่ทางสำนักปล่อยน้ำมาเนี่ยหนึ่งน้ำไม่เพิ่มสองความเค็มเพิ่มความเค็มเพิ่มเนี่ยสำนักจะแก้ไขปัญหายังไง ทางสำนักจะแก้ไขปัญหายังไงกับประชาชน 5,600 ประมาณ 5,600 ไร่เนี่ยจะช่วยเขาได้ยังไงจะเพิ่มน้ำได้ขนาดไหนอันนี้ครับผมจะรีบทำหนังสือถึง สำนักเพื่อให้เขามาพิจารณาตรวจสอบแล้วก็เข้ามาแก้ไขปัญหานะครับ ของผมมีแค่นี้
งั้นเดี๋ยว
ไม่ได้เห็นไม่เห็น
หนูนึกภาพออกค่ะ อยู่ในพื้นที่ค่ะ
ที่อยู่ข้างล่างเนี่ยคือพื้นที่นอกเขตอันนี้ก็ทราบอยู่แล้วล่ะเพราะที่ว่าเป็นพื้นที่นอกเขตเพราะอะไรรู้ป่ะเราไม่มีอาคารชลประทานที่จะโปรเทคเหมือนกับบางพวงเนี่ยเขาจะมีประตูข้างล่างเนี่ยจะมีคลองสองคลองหลัก คลองที่เชื่อมสองคลอง น้ำ ไม่ว่าทั้งนี้จึงน้ำนครนายก
กบินบุรีเลย
เดี๋ยวรอเขาก่อนครับเพราะว่าไม่งั้นไปรอไม่ได้
ในวันนี้คือทางคณะกรรมการ เกี่ยวกับแก้ปัญหานี่มาดูปัญหายังไงครับท่าน
คือตอนนี้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ด้านนอกเขตชลประทานเนี่ยบริเวณ3จุดบรรจบของแม่น้ำปราจีนนครนายกเนี่ย พื้นที่ประมาณสัก 5,000 กว่าไร่เนี่ยครับ น้ำเค็มได้ลุกเข้าไปในแม่น้ำ ปราจีนบุรีประมาณ8 กิโลแม่น้ำนครนายกเนี่ยลุกไปหมดแล้ว20 กิโล บริเวณนี้ปลูกข้าว ยังไม่พอที่จะอายุข้าวยังไม่พอที่จะเก็บเกี่ยวได้ขาดน้ำนะครับ ทางกรมชลประทานโดยทาง โครงการส่งน้ำ สาบางพวงและชลประทานจังหวัดปราจีนบุรีร่วมกับอำเภอและจังหวัดนะครับ ก็จะนำรถน้ำนะครับ มาบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนแปลงไหนที่มันขาดแคลนเราก็จะเอารถน้ำเอาน้ำจืดมาเอาไปช่วยเหลือครับ
ครับ ครับในส่วนของ น้ำที่จะขอจากเขื่อน ห้วยสมงหรือเขื่อนขุนด่าน หรือแควระบมเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
คือจากของเราในส่วนใหญ่ก็ใช้น้ำจาก อ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาหรืออ่างห้วยสมงนะครับ ก็อ่างเก็บน้ำห้วยสมงนี่ก็เพิ่มการระบายน้ำจากวันละ1,200,000 ลูกบาศก์เมตร เป็นวันละ1,500,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับ10 วันที่จะมาช่วย ผลักดันน้ำความเค็มนะครับ
รถน้ำที่มีแผนจะมาช่วยเหลือเกษตรกรเนี่ย พื้นที่ไหนยังไงบ้างครับ
คือตอนนี้ให้ทางท้องถิ่นนะครับพวก อบต.หรือผู้ใหญ่บ้านนะครับกำหนดแปลงไหนที่มันเดือดร้อนจริงๆเนี่ยเราก็จะเอาไปช่วยแปลงนั้นก่อนเพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตนะครับ
ครับขออนุญาตที่ท่านครับ
จำนงธรรมสอนครับผู้อำนวยการโครงการชลประทานปราจีนบุรีครับ
ครับท่านครับขอบคุณมากครับ
ครับ นี่ครับสีเขียวๆเนี่ยครับเป็นที่พื้นที่นอกเขตชลประทาน ที่ไม่มีอาคารชลประทานบล็อกน้ำทำให้น้ำเค็มจากแม่น้ำทั้งสองแม่น้ำเนี่ย ไหลเข้าได้ ในพื้นที่ในคลองนะครับไม่สามารถที่ดึงน้ำจากคลองเข้าสู่พื้นที่เพาะปลูกได้ ครับ
เหลือพื้นที่เท่าไหร่ครับท่านที่
ประมาณ 5,600 ไร่
ครับผม ครับ
ครับ วันนี้เป็นวันนัดหมายของทางหน่วยราชการ แล้วก็คณะทำงานที่เป็นชาวบ้านนะครับ เพื่อเราจะมาดูเหตุการณ์2 วันที่ผ่านมาร่วมกันว่า น้ำที่ว่าปล่อยมาจากเขื่อนนฤบดินทร์ เนี่ย ได้มาดันน้ำเค็มออกไปได้ขนาดไหน ผลปรากฏว่าค่าความเค็มไม่ลดได้ว่าแรงดันน้ำที่มีอยู่นั้นเนี่ย ไม่น่าจะสู้กับ แรงดันของน้ำเค็มที่ขึ้นมาจากตอนใต้น้ำได้ งั้นทางออกที่ดีน่าจะต้องหาวิธีใหม่ เพราะถ้าเราดันน้ำอยู่อย่างนี้ กี่วันแล้วครับที่มันจะได้ถึงชาวนา ระยะทางจากนี่ไปถึงเขื่อนนฤบดินทร์เนี่ยประมาณ 170 กิโลเมตร หลายวันมากครับ เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดที่จะช่วยให้หมู่ 3 หมู่ 4 บางแตนเนี่ยได้รอดพ้นเนี่ยน่าจะเสนอวิธีอื่นกัน ที่ประชุมก็ได้ช่วยกันคิด แล้วก็ได้ข้อเสนอใหม่ว่าเป็นไปได้ไหม เราแก้กันแบบง่ายๆ โดยใช้รถน้ำที่ดึงน้ำจืดจากที่อื่นขนมาเลยครับ มีรถกี่คันจากหน่วยงานไหนก็ตามนะครับ ที่ลงทุนค่าน้ำมันกันนะครับ และลงมาช่วยชาวบ้านตรงนี้เลย ผมว่ามันจะได้เร็วกว่า ภายใน 2-3 วันเนี่ยก็น่าจะได้เห็นผลเลยครับว่ามันมีความคืบหน้าอย่างไร เพราะนั้นเราเลยตัดสินใจเลือกวิธีนี้กัน แล้วก็ได้รับความกรุณาจากท่านผอ.ชลประทานบางพลวงนะครับ ท่านเองบอกว่างั้นผมขอเป็นคนแรกที่จะขอนำเอา เครื่องจักรหรือรถบรรทุกน้ำเนี่ยดำเนินการเป็นคนแรกเลย ส่วนทางชาวบ้านเองก็จะรีบกลับไปเพื่อจะดูว่า ลำดับพื้นที่ไหนบ้างที่จะเริ่มต้นปล่อยหลัง ผมคิดว่าบรรยากาศนี้เป็นบรรยากาศของจังหวัดที่น่าสนใจครับ คือหมายถึงว่าถึงแม้จะมีความทุกข์ร้อนแต่พวกเรามารวมใจกัน คนปราจีนบุรีเมื่อยามทุกข์ยากเนี่ยช่วยกันได้ครับ ผมคิดว่าอันนี้เป็นแบบอย่างที่ดีของลุ่มน้ำน่าจะขอเป็นบทเรียนต่อประเทศด้วยนะครับ ว่าเราหาทางกันมากที่สุดดีกว่าที่เราจะมาแย่งกัน คิดดูสิครับถ้าเราจะปล่อยน้ำจากนู่นมาดันจำนวนกี่สิบล้านคิวครับถึงจะสู้กับน้ำเค็มได้ เราสู้สงวนน้ำชุดนั้นไว้ในยามจำเป็นน่าจะดีกว่าครับ
ครับผมครับขอชื่อแล้วก็ตำแหน่งอาจารย์อีกรอบ
ผมชื่อจำรูญสวยดีนะครับ เป็นกรรมการลุ่มน้ำปราจีนบุรีนะครับ
ครับ
ในฐานะของตัวแทนผู้ใช้น้ำภาคพาณิชยกรรมและบริการ และเป็นส่วนหนึ่งของคณะทำงานติดตามผลของการปล่อยน้ำเพื่อดันน้ำเค็ม ด้วยความทุกข์ของชาวบ้านของชาวบ้านสร้าง ซึ่งมีอยู่ทุกปีครับ
ครับขอบคุณครับครับ จากคณะกรรมการติดตาม ปัญหาน้ำเค็มหนุนอำเภอบ้านสร้าง ได้รับผลกระทบเรื่อง เกี่ยวกับเกษตรกรนาข้าวยังไงบ้างครับ
ก็ในส่วนของอำเภอบ้านสร้างนะครับ มีประสบปัญหาอยู่3ตำบลนะครับ ก็คือมีตำบล บางแตนนะครับ ก็ประมาณ 1,800 ไร่นะครับ ตำบล บางยางนะครับ ก็ประมาณ 4,000 กว่าไร่นะครับตำบล บางเตยนะครับ ประมาณ 3,000 กว่าไร่ รวมประมาณพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบตอนนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณ 9,000 กว่าไร่นะครับ ซึ่งเบื้องต้นทางอำเภอได้ประสานกับทางองค์การชลประทานจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ในการช่วยเหลือเบื้องต้นต่อไปนะครับ
ครับผมขอทราบชื่อและก็ตำแหน่งครับ
ผมวิสูตรสว่างอุรังครับ เกษตรอำเภอบ้านสร้าง
ครับขอบคุณมาก
เนี่ยมันปั้นไฟได้แล้วเนี่ยมันปั้นวัวปั้นไฟได้แล้วคือมันกำลังเหนียวเลยถ้าเกิดว่าช้ากว่านี้มันก็จะแย่นะ เนี่ย มันไม่ แอบหายแล้ว เนี่ยแตกละหงแล้วเริ่มแล้วเดี๋ยวก็ได้อ้าละ มันเหมือนกันทุกที่อะค่ะ
โอ้เหม็น
เสียงเข้า ได้เยอะไหมคะ
มันกำลัง ตั้งท้อง
ค่ะข้างท้องแล้วก็เริ่มออกรวง
อืม
มีผลกระทบแน่นอนที่ว่าเราจะต้องเสียหายถ้าไม่ได้น้ำมา
อืม อืมสภาพมันจะเป็นยังไงถ้าน้ำไม่
คือมันก็ออกมามันก็จะเป็นรีบไหมคะแล้วก็มันไม่สมบูรณ์ไม่มีน้ำหนักมันออกมาเหมือนกระเซวกระเซวอะค่ะ จะไม่ได้น้ำหนักได้
อืม
เม็ดข้าวจะกลายเป็นแกลบ
เหมือนกัน เป็นรีบๆเป็นแกบอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าไม่มีน้ำ เนาะ มันแห้งไปเลยอ่ะก็จะได้รับผลกระทบได้รับความเสียหายแน่นอนค่ะ
ครับผมครับ ไอ้ ในนานี่
ไม่พอหรอกเพราะข้าเพิ่งจะเรื่องท้อง
โอ้กำลังตั้งท้อง
ตั้งท้อง
แล้วอีก ต้องใช้เวลาอีกกี่เดือนมันถึงจะ
อีก45 วันถึงจะครบกำหนดเกี่ยว
อ๋อ ถ้ามันไม่ได้น้ำมาเนี่ยมันจะเป็นปัญหายังไงพี่
ก็แห้งไปเลย น้ำไม่มีมาก็แห้งเสียหายเนี่ย
ตอนนี้คุณพี่แก้ไขยังไง
จะแก้ไขก็ดูตามบ่อ เอามาลาด มันมีทางการมันมีอะไรช่วยเราก็ต้องอย่างนั้นแหละ
แล้วพอไหม
คงจะไม่พอ
โอ้
แล้วยิ่งลมลงเนี่ยหมดเร็วเลย
ครับ อยากจะขอความช่วยเหลือจากกรมชลหรือรัฐบาลยังไงบ้าง
ก็อยากช่วยเหลือทางอะไรชดเชยมั่งแล้วก็ไอ้น้ำจะไม่มีปัญญาแล้วมั่ง
อืม
เรื่องน้ำเพราะมันเค็มกันไปถึงไหนไม่รู้
อืม
นั่นแหละช่วยเหลือทางไอ้นั่นไอ้ชดเชยมั่ง
อืม
นั่นแหละมันเสียแน่
อยากจะให้เขาปล่อยน้ำอะไรช่วยเหลือไหม
อยากอะ เพราะว่าชาวบ้านก็ไม่มีบ่อกัน
อืม อืมของพี่ทำกี่ไร่เนี่ย
ผมทำ18 ไร่
18 ไร่ข้าวพันธุ์อะไรครับที่เห็น
MG
MG อายุยาวเนาะ
4 เดือนกว่า4 เดือน 10 วัน
คุณพี่อะไรเอ่ย
พี่ประยูน
นามสกุล
ยืนยง
ยืนยงอายุ
70 ปีเนี่ยพอดี
อยู่บ้านเลขที่
35 หมู่ 1 หมู่
ตำบล
4
หมู่ 4 ตำบล
บางแตน
ครับผม มีฝากถึงนายกตู่ยังไงบ้างพี่
ก็อยากให้เขาช่วยเหลือนะไม่ว่าน้ำหรือเรื่อง อะไรก็ได้ช่วยมาสักอย่างก็ยังดี
อืม
เพราะมันเดือดร้อนทุกบ้านเนี่ย
มัน ไอ น้ำมันเค็มมันแห้งมาไม่พอตั้งแต่เดือนไหนเนี่ย
มันก็ครึ่งเดือนแล้ว ที่น้ำเค็มมามันทำอะไรไม่ได้
อืม ครับ
ผมก็วิทย์ตามบ่อโน้นบ่อนี้ถถ่ายมาลาดไว้
พอไหม
ไม่ขอมองดูแล้ว
อืม
เจ้านี้เขาเอาวิทย์ในบ้านมาแล้วก็มาใส่นี่แล้วก็ถ่ายนี่ใส่
โอ้วิจากบ้านมา
วิทย์จากบ้านวิทย์จากตามบ่อ
อืม
บ่อผักกระเฉดบ่อผักบุ้งแล้วก็วิทย์
โอ้
มาลาดด้วยข้าว
โอ้แก้ปัญหาแบบนี้เอา
แก้ไปก่อน
โอ้ ครับครับพี่ โอเคเดี๋ยว ลุงอยากจะ ให้ทางกรมชลเนี่ย เขาปล่อยน้ำตอนไหนเมื่อไหร่ยังไงครับ
ในภายอาทิตย์เนี่ย ถ้าช้ากว่านี้ก็ ต้นจะเหี่ยวเพราะมันแห้งแล้ว
ไม่ทัน มันไม่ทันหรือไงครับ
มันไม่ทัน
อืม